เมื่อเธอหญิงสาวผู้หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีจะไม่ยอมให้เขาคนนั้นคนที่เธอรักและมอบใจให้มาทำลายความฝันความรักที่เรียกว่าครอบครัวได้เป็นอันขาดจากแรกเริ่มที่เขาและเธอได้ใกล้ชิดผูกพันจนกลายมาเป็นความรักไม่นานความลับที่เขาแอบซ่อนเธอไว้มันก็ปรากฏขึ้นและแล้วเรื่องราวของเธอกับเขาและใครอีกคนก็กำลังจะเริ่มขึ้นในแผลใจในรอยรักตอนที่หนึ่งน้ำรินน้ำรินใช่ไหมจ๊ะนั่นค่ะรินเองค่ะคุณป้าไปไงมาไงถึงได้มาขายผลไม้แต่เช้ากันจ๊ะพอดีรินพักร้อนก็เลยอยากจะกลับมาพักผ่อนอยู่ใกล้ๆคุณแม่นะคะอ๋อดีแล้วจ้าไม่ได้เจอกันซะนานหน้าตาสะสวยกลายเป็นสาวเมืองกรุงไปเลยเชียวไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกได้เจอสิคะคุณป้ายังไงยังไงรินก็ไม่มีทางทิ้งบ้านสวนริมคลองที่รินรักไปไหนได้หรอกค่ะดีแล้วล่ะจ้าหนูรินเป็นเด็กดีน่ารักป้าเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆมาจนถึงตอนนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมทำให้ป้าอดคิดถึงลูกชายที่ไปเรียนเมืองนอกอยู่กับปู่ย่าของเขาเสียไม่ได้นานๆถึงได้มาทีไปเจอก็ที่กรุงเทพน่าอิจฉาคุณรื่นที่มีลูกสาวอยู่ใกล้ชิดอยู่ใกล้กันแค่นี้ถ้าคุณป้าเหงาก็แวะมาเยี่ยมแม่ที่บ้านสวนสิคะมีผลไม้อร่อยๆสดๆให้คุณป้าได้ชิมทั้งแม่และคุณป้าจะได้มีเพื่อนรินเองก็จะได้สบายใจดีไหมคะเธอพูดพลางส่งยิ้มยิ่งทำให้คุณนายประภารักและเอ็นดูหญิงสาวเป็นอย่างมากเป็นความคิดที่ดีจ้ะหนูรินไว้วันหลังป้าจะแวะไปเยี่ยมคุณรื่นก็แล้วกันนะวันนี้ป้าเอาฝรั่งมะม่วงแล้วก็ละมุดอย่างละหนึ่งกิโลจ้าได้ค่ะคุณป้าดวงใจแม่บ้านที่คอยรับใช้คุณนายประภายื่นมือไปรับถุงผลไม้จากหญิงสาวพร้อมจ่ายเงินป้าไปแล้วนะไว้วันหลังป้าจะแวะมาอุดหนุนใหม่จ้าขอบคุณค่ะคุณป้าโชคดีนะคะคุณนายประภาหญิงวัยกลางคนที่มีคฤหาสน์หลังใหญ่โตพร้อมที่ดินหลายร้อยไร่เพียบพร้อมไปด้วยบริวารรับใช้แต่เธอก็ไม่เคยทำตัวแบ่งชั้นวรรณะซ้ำยังมีจิตใจที่ดีมีเมตตาต่อคนอื่นสามีของเธอเป็นนักธุรกิจชาวอิตาลีมีบริษัทใหญ่โตนำเข้าและส่งออกที่ประเทศไทย จึงจะต้องเดินทางไปมาอยู่เป็นประจำ ทั้งสองมีลูกชายด้วยกันสองคน และเพื่ออนาคตที่ดี เธอจึงยอมให้ลูกชายอันเป็นที่รัก ไปเรียนต่อและใช้ชีวิตอยู่ที่อิตาลีกับปู่และย่า ปีละครั้งถึงจะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก อย่างดีที่สมัยนี้มีเทคโนโลยีที่ทำให้ได้พูดคุยกัน และเห็นหน้าเมื่อยามคิดถึง รินกลับมาแล้วค่ะแม่ วันนี้ผลไม้ขายเกลี้ยงหมดเลย มีอะไรกินบ้างคะ รินหิวจะแย่ กลับมาแล้วก็ไปล้างมือพักผ่อนให้หายเหนื่อย แล้วค่อยมากินข้าว วันนี้แม่แกงส้มปลาช่อน น้ำพริกผักลวก แล้วก็ไข่เจียวที่ลูกชอบด้วยนะ อ้อ แม่ฝากเรียกน้ำผึ้งให้มากินข้าวด้วยนะ เห็นว่ากำลังทำรายงาน ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือยัง ค่ะแม่ น้ำริน เกิดและโตที่บ้านสวนหลังนี้ มีเพียงแม่ที่เลี้ยงเธอมาโดยลำพัง โชคดีที่ตากับยายมีที่ดินและสวนผลไม้ นั่นเป็นรายได้ที่เลี้ยงดูส่งเสียเธอจนเรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดัง เมื่อตากับยายจากไป บ้านและสวนอันร่มรื่น พร้อมที่ดินทั้งหมด ก็ตกเป็นของน้ำริน พ่อแม่ของเธอได้ยกให้ลูกสาวอันเป็นที่รักคนเดียว เมื่อน้ำรินต้องย้ายไปทำงานในกรุงเทพ รื่นจึงได้รับน้ำผึ้ง ลูกสาวของเพื่อนสนิท ที่เธอจบชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งในสมอง ส่วนสามีนั้นก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตในเวลาต่อมา น้ำผึ้งเด็กสาววัย ยี่สิบ ปี จึงกลายเป็นเด็กกำพร้าไร้ที่พึ่ง รื่นและน้ำริน เกิดความเมตตาสงสาร จึงได้เห็นพ้องต้องกันว่า จะรับน้ำผึ้งมาเลี้ยงดูอุปการะเสมือนลูกและน้องสาวอีกคน ถึงแม้ว่าน้ำรินจะมีเพียงแม่ แต่เธอก็ไม่เคยโหยหาความรักจากผู้เป็นพ่อ ที่ทิ้งเธอและแม่ไป ด้วยสาเหตุที่ว่า พ่อนอกใจแม่ น้ำรินได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่ จนเธอมองไม่เห็นสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิต ความรักจากแม่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอ รินจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะแม่ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รินรักแม่นะ หญิงสาวสวมกอดผู้เป็นแม่ด้วยความรัก ไม่ต้องห่วงแม่หรอก อยู่ที่นี่แม่ก็มีน้ำผึ้งคอยดูแล โชคดีที่น้ำผึ้งเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย น้ำริน ดูแลตัวเองด้วยนะลูก กินข้าวให้ตรงเวลา ว่างๆก็อย่าลืมโทรหาแม่ด้วยนะลูกนะ ค่ะแม่ หญิงสาวรับคำ แล้วหันมาพูดกับน้องสาว น้ำผึ้ง พี่ฝากดูแลแม่แทนพี่ด้วยนะ ค่ะ พี่ริน เมื่อเดินทางมาถึงคอนโดหรูย่านใจกลางกรุง ที่เธอซื้อไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอ หญิงสาวจึงจัดการเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าที่ จากนั้นก็อาบน้ำทำธุระส่วนตัว แล้วทอดกายลงนอนบนเตียงนุ่มๆ ด้วยความเหนื่อยล้า เธอจึงพลอยหลับไป น้ำรินถึงกับต้องสะดุ้งตกใจตื่น เพราะเสียงโทรศัพท์มือถือที่ทั้งดังทั้งสั่นอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เมื่อได้สติ เธอจึงกดรับ แล้วกล่าวสวัสดีเจ้าของสายที่โทรเข้า สวัสดีค่ะ ดิฉันกรกนกรับสาย ยินดีให้บริการค่ะ เธอเอ่ยชื่อจริง พร้อมกล่าวประโยคสุภาพ เนื่องจากว่ามือถือเครื่องนี้ใช้สำหรับการติดต่อประสานงานเท่านั้น สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมนทิพย์นะคะ โทรจากบริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม International ค่ะ พอดีทางบริษัทของเรามีความประสงค์จะจัดงานเลี้ยงระดับผู้บริหาร และเห็นว่าร้านของคุณรับจัดงานเลี้ยงสไตล์ยุโรป ซึ่งตรงตามคอนเซปต์ของทางเรา ไม่ทราบว่าคุณกรกนกสนใจจะรับงานนี้ไหมคะ ด้วยความยินดีค่ะ ว่าแต่คุณสุมนทิพย์สะดวกเข้ามาพูดคุยตกลงกันที่ร้านไหมคะ หรือจะให้ดิฉันเข้าไปพบที่บริษัทก็ได้เช่นกันค่ะ ดีเลยค่ะ ถ้าคุณกรกนกไม่ติดธุระอะไร พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเจอกันที่บริษัทนะคะ ที่อยู่รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวดิฉันจะส่งให้ทางอีเมล ตกลงค่ะ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทนะคะ สวัสดีค่ะ พอจบการสนทนา น้ำรินก็วางโทรศัพท์มือถือไว้ที่เดิม พลางแอบนึกดีใจว่า ช่วงนี้มีงานเข้ามา พาให้พนักงานของเธอได้มีอะไรทำ ดีที่มีเงินหมุนเวียนพอพยุงกิจการที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองอย่างภูมิใจ เธอรับออกแบบตกแต่งสถานที่จัดเลี้ยงสไตล์ยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มดอกไม้ต่างๆ ถึงจะเป็นร้านไม่ใหญ่นัก แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงไฮโซ บรรดาพวกมีฐานะทั้งหลายที่ชอบจัดงานเลี้ยงไม่ว่างเว้น จึงทำให้ร้าน Iris Organize มีรายได้เข้ามาตลอด เพิ่งจะมาสะดุดก็ตอนปลายปีที่เศรษฐกิจซบเซา ลำพังตัวเธอเองกับแม่อยู่ได้สบายมาก จะห่วงก็แต่พนักงานในร้านที่น้ำรินผูกพันอยู่กันมาเสมือนพี่น้อง เช้าวันต่อมา รถเก๋งสีครีมเรียบหรูขับเข้ามาจอดตรงลานจอดของบริษัท เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่ใหญ่โตสูงสง่า ขาเรียวสวยที่มีคัตชูส้นสูงสีนูดรองรับเท้าคู่งาม ก้าวลงจากรถ เมื่อแลกบัตรผู้มาเยือนแล้ว เธอจึงรีบเข้าไปติดต่อเคาน์เตอร์ เพื่อแจ้งการนัดหมายทันที สวัสดีค่ะ ดิฉันกรกนก มาพบคุณสุมนทิพย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรกนก คุณสุมนทิพย์แจ้งไว้ว่าถ้าคุณมาถึงแล้วให้เชิญที่ห้องรับรองแขกได้เลยค่ะ พนักงานสาวหน้าเคาน์เตอร์รีบบอกกับเธอทันที ในระหว่างที่น้ำรินกำลังสนทนากับพนักงานสาวอยู่นั้น สายตาคมคิ้วเข้มก็เพ่งเล็งไปยังร่างแบบบาง ผมยาวที่ถูกรวบตึงขึ้นเป็นหางม้า ใบหน้าสวยได้รูป ถึงแม้ว่าจะมองผ่านกล้องวงจรปิดที่มีจอภาพขนาดใหญ่ แต่สายตาคมคู่นั้นก็ได้เห็นถึงความสวยงามของเธอ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะทำงานของคุณสุมนทิพย์ผู้จัดการสาววัย สี่สิบเจ็ด ปีที่ยังโสดก็ดังขึ้น เธอรีบรับสาย หากแต่ยังไม่ทันเอ่ยอะไร ต้นสายก็ถามขึ้นว่า ผู้หญิงที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ตอนนี้เป็นใคร มาติดต่อเรื่องอะไรครับ คุณสุมนทิพย์ ได้ยินดังนั้น คุณสุมนทิพย์ผู้จัดการจึงรีบกดเข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดทันที อ๋อ คุณกรกนกค่ะ เธอเป็นเจ้าของร้านไอริสออร์แกไนซ์ ดิฉันนัดให้เข้ามาคุยเรื่องการจัดงานเลี้ยงอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ งั้นเหรอ ถ้าไม่ติดอะไร ผมขอใช้บริการร้านนี้ก็แล้วกันนะ ว่าแล้วก็วางสายไป พาให้ผู้จัดการสาวใหญ่งุนงง อะไรของเขา ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้มาก่อน มานูเอล ชายหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาลี ที่มีรูปร่างสูงโปร่งสง่างาม หน้าตาคมเข้ม ที่สาวคนไหนเห็นเป็นต้องสยบให้กับความเจ้าเสน่ห์ของเขา สิ่งที่ผู้หญิงต้องการ อันนอกเหนือจากรูปกายภายนอกแล้ว คงหนีไม่พ้นเงินและความสุขสบาย จึงเป็นเหตุให้ชายหนุ่มกลายเป็นคาสโนวาไปโดยปริยาย หากแต่เขาก็ตั้งปณิธานเอาไว้ในใจว่า จะไม่ยุ่งล่วงเกินกับหญิงสาวที่มีสามี หรือมีเจ้าของเป็นอันขาด น้ำรินกับพนักงานของเธอเร่งจัดเตรียมทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยทันตามกำหนด และตัวเธอเองนั้นก็ได้ถูกเชื้อเชิญให้มาร่วมในงานเลี้ยงต้อนรับท่านประธาน โดยมีแขกเหรื่อนับร้อย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ทำไมคุณสุมนทิพย์ต้องกำชับว่าให้เธอแต่งตัวสวยๆ อาจจะเป็นธรรมดาของแวดวงไฮโซละมั้ง หญิงสาวพอเข้าใจ โอ้โห เป็นผลงานที่เลิศหรู มีสไตล์สมกับที่ดิฉันไว้วางใจจริงๆเลยนะคะ คุณกรกนก ขอบคุณค่ะ คุณสุมนทิพย์ อืม เรียกพี่ทิพย์ก็ได้นะ จะได้ดูเป็นกันเอง ค่ะ พี่ทิพย์ งั้นเรียกหนูว่าน้ำรินก็ได้นะคะ จ้า ที่สำคัญ น้ำรินสวยมากๆ นี่ถ้าพี่ไม่รู้จัก คงคิดว่าเป็นสาวไฮโซ ลูกท่านหลานเธอละมั้ง พี่ทิพย์ก็ ชมซะลินเขินเลยนะคะ บอกตามตรงนะ พี่ถูกชะตากับน้ำรินมาก ตั้งแต่เมื่อเราคุยงานกันแล้ว มิน่าล่ะ ท่านประธานถึงได้สั่งให้ใช้บริการ อะ อะไรนะคะ อ๋อ ปะ ปะเปล่าจ้า พี่จะบอกว่า คิดไม่ผิดที่ใช้บริการ พูดจบ ผู้จัดการสาวใหญ่ก็หัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี พาให้สาวเจ้าต้องแอบขำไปด้วย เรียบร้อยครับบอส โทมัสบอก พร้อมวางแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะให้ผู้เป็นเจ้านาย ที่กำลังยืนหันหลัง สายตามองผ่านกระจกไปยังงานเลี้ยง ที่มีสาวสวยคนนั้นยืนคุยกับผู้จัดการอย่างเริงร่า ขอบใจมากโทมัส ชายหนุ่มพูด พลางหันหลังกลับ แล้วหยิบเอาแฟ้มนั้นขึ้นมาเปิดดู ก่อนกนกพิไลราช ยี่สิบสี่ ปีเองหรือ เขาพูดพรึมพรำ ยิ่งรู้ว่าบ้านเกิดของเธอนั้น อยู่ระแวกเดียวกันกับคฤหาสน์หลังใหญ่โตของครอบครัวเขา ที่สำคัญเธอยังโสดอีกด้วย มานูเอลจึงฉายแววตาเจ้าเล่ห์นั้นออกมา พร้อมกับยิ้มที่มุมปาก ทำงานได้ดีมากโทมัส จะไปไหนก็ไปเถอะตามสบาย ครับบอส โทมัส มือขวาคนสนิท ตอบรับแล้วเดินออกจากห้องไป เมื่อถึงเวลาเปิดตัวท่านประธานคนใหม่ ทุกคนต่างนิ่งเงียบตั้งใจฟัง ชายหนุ่มมาดเท่ในชุดสูทหรูที่กำลังกล่าวแนะนำตัวอย่างตั้งใจ ท่านประธานหรือนี่ หล่อจัง ยังกับพระเอกในหนังแน่ น้ำรินเอ้ย ชาตินี้ เธอจะมีโอกาสหาแฟนหน้าตาหล่อแบบนี้ได้ไหมนะ สาวเจ้าแอบเพ้อในใจ งานเลี้ยงได้ดำเนินไปด้วยดี แขกเหรื่อกำลังเริ่มทยอยกลับ หญิงสาวคิดว่าควรได้เวลากลับไปพักผ่อนเช่นกัน จึงตั้งใจจะเดินไปกล่าวลาผู้จัดการ ขณะเดียวกัน โทมัสก็ได้เข้ามาบอกกับหญิงสาวว่า บอส เชิญให้ไปพบ เออ ดิฉันหรือคะ แล้วคุณพอจะทราบไหมคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร ผมว่าเมื่อคุณไปพบบอสแล้วก็จะรู้เอง ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่อาจจะเป็นเรื่องงานในคืนนี้ เชิญครับ โทมัสพูดแล้วยิ้มอย่างเป็นในๆ ค่ะ หญิงสาวรับคำแล้วเดินตาม ทางด้านคุณนายประภากับมาโซผู้เป็นสามี และมัสซิโมลูกชายคนที่สองกำลังทยอยส่งแขก เนื่องด้วยแขกในงานมากันมากมาย ประกอบกับการแต่งตัวดูสวยสง่าของคุณนายประภา น้ำรินเองจึงจำไม่ได้ และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณนายประภามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทอันใหญ่โตแห่งนี้ ก๊อกก๊อกก๊อก โทมัสเคาะประตูเพื่อเป็นสัญญาณแล้วเปิดเข้าไปในห้อง เชิญนั่งสิ คำเชื้อเชิญจากผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้ามันทำให้หญิงสาวทำอะไรไม่ถูกจึงนั่งลงตามคำสั่งแต่โดยดี น้ำริน เธอฝันไปหรือเปล่าเนี่ย ยิ่งอยู่ใกล้ๆยิ่งเห็นความหล่อของเขา หาที่ติแทบไม่ได้เลย ความคิดและความรู้สึกในใจมันทำให้เธอประมาดวงตากลมสวยทอประกายเขินอายตามประสาผู้หญิงที่เห็นหนุ่มหล่อจนเขาเองก็รับรู้ได้ถึงอาการนั้น ท่านประธานมีอะไรให้ดิฉันรับใช้หรือคะ เธอเอ่ยถามด้วยความขัดเขิน เปล่าหรอก ผมแค่อยากจะให้รางวัลสำหรับการจัดงานที่ออกมาดีในระยะเวลาอันสั้น ผมถือว่ามันเป็นหน้าตาของบริษัท แต่มันก็เป็นงานที่ดิฉันจะต้องรับผิดชอบทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วนี่คะ อีกอย่างทางผู้จัดการก็จ่ายเงินดิฉันเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งไม่จำเป็นที่ท่านประธานจะต้องจ่ายให้ดิฉันอีก รับไปเถอะนาผมอยากให้ เขายื่นเช็คเงินสดสองแสนให้กับเธอ ดิฉันขออนุญาตไม่รับเงินจำนวนนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านประธานจะเมตตา ขอเป็นงานในโอกาสหน้าจะดีกว่าค่ะ หญิงสาวพูดพลางส่งยิ้มให้กับชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงหน้า ไม่มีใครและผู้หญิงคนใดปฏิเสธเงินของเขา เสมือนเป็นการหักหน้ายิ่งนัก ชายหนุ่มรู้สึกไม่พอใจ ด้วยความเคยชิน จึงทำให้เขาคิดว่า ผู้หญิงคนนี้คงคิดว่าตัวเองสวย ถึงได้กล้าต่อรองกับเขา คนอย่างมานูเอล เมื่อต้องการสิ่งใดแล้วก็ต้องได้ ที่ผ่านมามีผู้หญิงมากมายต่างเรียงหน้าเสนอตัวให้กับเขา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มานูเอลคิดว่า ผู้หญิงก็เหมือนเหมือนกันหมด แล้วถ้าผมจะจ่ายค่าเสียเวลาสำหรับการได้ไปทานข้าวกับคุณ คุณคิดเท่าไหร่ น้ำรินสูดหายใจเข้าเต็มปอด จากความรู้สึกแอบชอบ หลงไหลในความหล่อของเขา มันหายไปในชั่วแวบ เมื่อได้ยินคำพูดสบประมาทนั่น ขอโทษนะคะ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว ดิฉันขอตัว ดิฉันไม่ได้ขาย เธอลุกขึ้น แล้วเดินออกจากห้องไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้มานูเอลกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ โทมัส ที่ได้ยินและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดถึงกับต้องอึ้ง ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธบอสหนุ่มของเขาแม้แต่คนเดียว น้ำรินเป็นผู้หญิงคนแรกที่กล้ามากจริงๆ